อ่ะมีคนขอมาเยอะเหลือเกินว่าให้แนะนำ อันนี้สอนหมอลำหน่อย นะครับ ก็วันนี้ก็อ่ะเลยมา อัดหมอลำแนวภูไทยตั้งหวายอะไรประมาณนี้เนาะ ก็อันดับแรกนะครับทุกคนไม่ว่าเราจะไปเล่นหมอลำ ภูไทย หรือสารวันตั้งหวายอะไรก็แล้วแต่นะครับคือเราจะเล่นได้ทุกหมอลำนะเราจะสั่งนิ้วได้หมดแต่ว่าอันดับแรกนะเงื่อนไขก็คือเราต้องรู้จักสเกล pentatonic ซึ่ง มันเป็นสเกลหลักๆเลยนะครับที่เราต้องรู้เพื่อเราจะเล่นหมอลำได้ทุกทุกทุกแนวนะครับ ง่ายๆนะครับให้จำบล็อกง่ายๆ ถ้าเราไม่จำบล็อกตรงนี้ เราจะไม่เล่นหมอลำไม่ได้เลยนะครับ นะ ไหม แค่ มันระยะห่างแค่นี้เองนะ ต้องย้ำหน่อยเพราะว่า น้องใหม่ฮะเขาจะไม่เข้าใจ นะสายหก ห่างกันสองช่องใช่ไหม ที่พี่เล่นนะผมเล่นอยู่ในคีย์นี้ เรียกว่าอยู่ในคีย์อันนี้ C sharp ถ้าหลักๆก็คือช่องนี้ช่องนี้ อ่าห้าหกเจ็ดแปดช่องแปด ไหมนิ้วชี้ช่องแปด นิ้วก้อยจะอยู่ช่องอ่าช่องสิบเอ็ด เพราะว่ามาเล่นอยู่นี่มันจะได้ นิ้วมันจะได้ไม่ไม่แถวนี้มันนิ้วมันกว้างนะนิ้วมันแคบหน่อย จะเล่นง่ายหน่อยเล่นคีย์นี้ เราไล่ไล่ไล่สเกลนี้ก่อนให้จำให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเราจำทางนิ้วนี้ได้ เราจะย้ายไปเล่นอยู่ คีย์อะไรก็ได้หมดนะครับเราจำแค่ทางนิ้วตรงนี้ ไหมสายห้า ห่างกันหนึ่งหนึ่งช่องห่างกันหนึ่งช่อง สังเกตนิ้วนางไหม เมื่อกี้นิ้วก้อยอยู่นี่ นะดีด ดีขึ้นดีลงอ่ะมือขวามือขวามือขวา เห็นไหม อันนี้นิ้วนางไม่ได้กดนะโอ้ยนิ้วกลางไม่ได้กดนะนิ้วกลางเนี่ย อ่าไล่ลงมา สายสี่ ไล่ลงมาสายสาม เห็นไหม สายสองสายสองสังเกตนิ้วก้อยกับนิ้วนิ้วชี้ห่างกันสองช่อง เหมือนสายหก เห็นไหม สายหนึ่งสายหนึ่งห่างกันสองสองช่อง นี่คือกำคอร์ดก็กำแบบนี้ นะ นิ้วชี้ทาบเลยนะนิ้วนางจะกดกดสายห้านิ้วก้อยจะกดสายสี่ อ่ะนิ้วส่วนนิ้วชี้นิ้วนางทับไว้จะได้จะได้หนักหนัก นะ จะได้มีน้ำหนัก ถ้าเรา จำบล็อกนี้ถ้าเราเล่นบล็อกนี้ได้แสดงว่าเราเล่นหมอลำ มันก็จะสะดวกขึ้น ถ้าเราไม่รู้สเกลตรงนี้ให้ผมสอนหมอลำผมก็ มันก็ มันก็ค่อนข้างยากนะมันมันจะไม่ได้นะครับทุกคน นะต้องรู้จักฟังหลายๆคนมือกีตาร์หลายๆคนเขาก็ รู้ฟอร์มนี้กันทุกคนนะครับ สเกล pentatonic ทีนี้เราก็จะเอาโน้ตเขาจะเล่นอยู่ในนี้แหละถ้าโน้ตเราไม่ได้เล่นทุกสายหรอกครับอันที่อย่างเช่น ใช่ไหมลำเขาเรียกว่าลำตังหวายอะไรประมาณนี้ อ่ะดีดประมาณนี้ เริ่มจาก อ่าจะจะตีคอร์ดไปด้วย นะ ก็ถ้าทุกคนจำบล็อกนี้ได้นะครับ อาอาจจะยกจะจะแนะนำตรงนี้ก่อน เหมือนกับส่งจังหวะส่งอะไรมัน ถ้าทุกคนจำบล็อกนี้ได้นะครับนะ ฝึกตรงนี้ก่อนนะผมจะแนะนำเรื่องสำเนียงมาเรื่อยๆนะจะทำคลิปแนะนำสำเนียงเรื่อยๆหมอลำนะครับ อ่าคลิปนี้ก็คือเน้นเน้นบล็อกนี้ก่อน นะครับแล้วคลิปมันจะยาวเกินไป เห็นไหม ถ้าเรา ถ้าเราเราจำบล็อกนี้เราก็ มันมันไปได้เยอะกว่านี้นะครับนะอันนี้แค่เล่นให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ สำเนียงมันมันมันเยอะเยอะมากเลยแต่ว่าเล่นอยู่ในบล็อก อ่าก็คลิปนี้ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะแนะนำสำเนียงอ่า การเล่นสำเนียงนะฮะในในในเพลงนะฮะสำเนียง อ่าภูไทยนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมเนาะเดี๋ยว ผมจะทำคลิปสำเนียงพวกหมอลำแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคน เน้นสเกลนี้ก่อนนะครับเพื่อ นำไป เล่นสำเนียงไปศึกษาเรื่องสำเนียง ต่อยอดนะครับเพราะถ้าเราเล่นตรงนี้ได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคน จะเล่นหมอลำได้ทุกแนวนะครับ อย่าลืมนะครับ เห็นไหม เราไล่ขึ้นไล่ลงเราจะย้ายไปเล่นตรงไหนก็ได้ถ้าเราจำทางนิ้วได้นะครับ เราไปเจอเพลงไอคีย์อะไรก็เราก็ย้ายเราก็หาได้นะครับ นะ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าคลิปจะยาวเกินไปเนาะ ให้ทุกคนจำทางนิ้วนี้ก่อน เราฝึกให้มันให้มันคล่องทางนี้ให้จำจำได้ ให้มันชินนะครับ ไล่ขึ้นไล่ลง